ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้กลับมาอยู่ใน Undertale กันอีกแล้ว ถ้านะเราก็ไปเริ่มกันเลย โอเค ทีนี้คงจะรู้หน้าที่แล้วเรา ว่าเราคงจะทำอะไรต่อ นั่นก็คือฟาร์มเวลยังไงล่ะ ไอ้นี่กระจอกอยู่แล้ว ทีเดียว แตก แตกแน่นอน โอเค ไหนดูหน่อยสิมีอะไรบ้างนี่ เมื่อแต่เราเก็บหมดยังนี่เอา ยังเหลือเม็ดหนึ่งยังไม่ได้เก็บ โอเค save ไปก่อน เผื่ออยู่มันหลุดออก ไม่รู้ไม่ชี้เลย มาแล้ว โหอยากได้กบมากกว่า ขอเป็นกบได้ไหมฉันขอกบได้ไหมขออยากได้กบบ้างอะ กบอยู่ไหนอะ เราจะต้องฟาร์มตรงนี้สักพักหนึ่ง ฟาร์มเบลตรงนี้สักพักหนึ่งโอเคขอให้เป็นกบเลย ในที่สุดกบก็มาสักที ตายซะมันยังไม่ตายวะ เจเลยอีกทีหนึ่งโอเค เรียบร้อย แต่เวลก็ยังไม่ขึ้นว้าว เดี๋ยวดูอีกสักพักขออีกสัก3ตัวเดี๋ยวก็จะย้ายที่ละ โอเค มาละ มากันมา ให้หมดเลย พวกนี้มันกระจอก เหลืออีก2ตัว <laughs> 2ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันจะเพิ่ม ฟิลให้เปล่าเนาะ ไม่ใช่ โอเค โอเค อีกตัวหนึ่งจงออกมาซ้ายอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวฉันจะไล่ที่แล้วเว้ยโอเคมาแล้ว เป็นกบซะเอ้ยเกือบจะไม่ได้โจมตีมันซะแล้ว แถม damage น้อยด้วยเมื่อกี้ น่าจะตีสัก3ทีมั้ง ใช่จริงๆด้วยต้องตี3ที โอเค ฆ่าเรียบร้อย ปกติต้องตีแค่2ทีมันน่าจะตายแล้วแต่เมื่อกี้ตีพลาดนะ ครั้งแรกมันตีพลาดเนี่ยโอเคเราก็ย้ายทีเลยแหละ เท่าที่จำได้ตรงนี้ก็มี monster อยู่นะ แถวนี้ก็มี monster อยู่ นี่ไง โอเคเจอกบ เจอกบ ก็ต้องฆ่าไงล่ะ เพราะฉันจะเล่นจีโนไซด์ โอเคเวลขึ้นด้วยว่ะ เวลขึ้นแล้วเว้ย โอเคเราก็ไปกันต่อเลย โทรเรียกมันโทรมาเขาไม่อยากคุยเว้ยเขาไม่อยากคุยไม่อยากคุย ไปไปไป เดี๋ยวก็โทรมาอีกแน่นอนใช่จริงๆด้วย เขาเบื่อเขาไม่อยากให้โทรเรียกโทรแล้วแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาก็ออกไปซะ โอเค เดี๋ยวพอพ้นจากไอ้น้ำนี่สักพักหนึ่งเดี๋ยวพอพ้นจากน้ำไปได้สักพอพ้นจากไอ้นี้ไปได้สัก1 2 3 9เดี๋ยวโทรเรียกโทรมานั่นแหละบอกแล้ว มันจะโทรมาทำเพื่ออะไรมันเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเขายังไม่ตาย แล้วมี monster แต่ตีทีเดียวก็ตาย ขอ monster ที่มันให้เวลเยอะๆหน่อยสิวะ โอเค ทางนี้เราก็จำได้มั้งนะ พอจำได้อยู่ โอเค ตก เอาพลาด ตอนแรกคิดว่าไปทางตรงนั้นไปทางนั้นซะอีกโอเค ตกอีกแล้ว เมื่อกี้มันพลาด เมื่อกี้มันแค่พลาด รอก่อนอย่าบอกนะว่าไอ้ที่ทางที่เราขึ้นมามันขึ้นมาจากไอ้รูนี่ โอ้โห ตกอีกแล้ว ตกบ่อยจังเลยนะเราเนี่ย เอ๊ monster มาว่ะโอ้2ตัวเลย ได้เวลอีได้ EXP สัก5แน่นอน มาเอาจะตายจะตาย ตายซะเถอะเหลืออีกตัวหนึ่ง ทำอะไรฉันทำอะไร ตูไม่ได้หรอกทำอะไรตูไม่ได้หรอก พลาดแต่ก็ตีทีเดียวตายอยู่ดี มันมีเลือดเท่าไหร่กันแน่นี่ monster ตัวนั้น ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ พลาดอีกแล้ว ตลอดเลย พลาด พลาด ต้องรอด ตูต้องรอดตูต้องรอดตูต้องรอดตูรอดแล้ว คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ว้าวไอ้สองหินนี่ไม่ต้องไปผลักมันนะ เราก็แค่มาต้องมาคุยตรงนี้ต่างหากเลย โอเค โอเคตะโอเค เลื่อนไปเลย อย่าถามไม่มากดิ เลื่อนไม่เป็นยังไงฮะ เลื่อนดีว่ะ เดี๋ยวมันหยอกกูด้วย ตูมันดอกตูด้วยดอกตูดอกตูด้วยโอ้โห ไอ้พวกนี้เหรอมันให้พี่น้อยจังเลย แต่ โอ้ ตู่ต้องตายแน่ตอนนี้ วันนี้ตู่ต้องตายแน่ ไอ้ตู่ต้องตายแน่ โอ้ยเจ็บจัง ยังกล้าไม่ได้สักตัวเลยโอเคข้าได้ตัวหนึ่งแล้ว โอ้ยอย่าทำร้ายฉันทำร้ายฉันเลย ฉันเจ็บลุกไหม ฉันจะถูก ฉันจะเดทเรียบ ฉันกำลังจะเดท ถ้าเดทนี่ต้องกลับไปเริ่มใหม่หมดเลยนะ ไม่อยากเริ่มใหม่เลย โอ้ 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 โอ้ยเกือบโดนหรือเปล่าวะ เอ้ยโอเค ลืมไปว่ามันยังไม่ให้ข้ามดีกว่าโอเค เรียบร้อย ทีก็ไปกันต่อเลย อ้าวเจอจุด save แล้ว ไอ้ผีนั่นมันยังอยู่หรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าผีมันยังอยู่หรือเปล่า ใช่เลย มันยังอยู่ โอเคได้เวลาไปฟาร์มแล้ว ได้เวลาไปฟาร์มแล้ว จงออกมา monster จงออกมาจงออกมา ออกมาเรียบร้อยแล้ว เอ้ยพลาดไปอีกแล้ว มันไม่ได้ปล่อยดาวกระจายใช่ไหมโอเค โอเค เอ้ยนิดเดียวแล้วดี เอ้ย เราจะต้องมาอยู่มุมขอบๆแล้วมันจะได้ไม่ต้องโจมตีเราเข้า โอเค มา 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 มาให้หมดเลย อยู่ไหนกันหมดฮะ อยู่ไหน ย้ายมันเข้ามาทุกๆ10 วิจังเลย3 2 1ยังไม่ออกมา แต่มันใสดีเนาะ อ่ะลากหินไปให้อยู่บนนี้ก่อนแล้วกัน โอเค monster ก็ยังไม่เกิด3 2 1ยังไม่เกิด10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคมาแล้ว2ตัวเลยว่ะ โอ้ อย่าพลาดอีกทำไมวะ ไม่ได้กดยาก แต่ทำไมกูไม่มัน ตายซะเถอะ อย่างน้อยก็สองที สองที ตายซะนะ ตายซะเถอะ ตายซะ โอเค ได้6 EXP ดูซิ ลองไปเดินดูซิว่ามันหายไปยัง เดี๋ยวลองดูเดินดูก่อน ดูซิมันจะหลีกทางให้ยัง มันยังไม่ยอมหลีกทางนั่นเหรอ โอ้โห เดี๋ยวขอบันทึกไปก่อน เซฟไปก่อน โอเค ถ้างั้นขออีกตัวหนึ่ง ถ้าอีกตัวหนึ่งตัวนั้น มันไม่สามารถทำให้เราผ่านจากไอ้นั้นไปได้ เราก็จะไปสู้กับผีนั่นเลย มันชื่อว่าอะไรแล้วนะ No Step Boot อะไรนั่นแหละ ลืมชื่อไปแล้ว ไม่ได้เล่น Undertale มาตั้งนาน ได้สักพัก ได้สัก 2-3 เดือนมั้ง อย่ามาคุยกับหินนี่ แค่ไปโดนในหินนี่มันก็จะพูดแล้ว เอ้ย ขออีกตัวหนึ่งนี้ แจ้งเตือนอะไรไม่ต้องไม่สน ขออีกตัวหนึ่ง ได้มาแล้ว ได้เจ้าสลามนี้มา โอเค มา มันบอกว่าเซ็กซี่อะไรวะเนี่ย โอ้ย อย่าทำร้ายฉันเลยนะ ขอร้องอย่าทำร้ายฉัน จะได้ไหม ถ้าฉันพูดมั่วอะไรของเราวะเนี่ย โอเค โอเค เซฟ บันทึกไว้ แล้วเราไปเดินดูซิว่าเดินผ่านมันได้ยัง No ถ้าอย่างนั้น ไว้เจอกัน EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Goodbye DWP พูดถูกหรือเปล่าวะ บ๊ายบาย